โอเคครับผมก็สวัสดีผู้ชมนะครับทุกๆคนด้วยครับผมสำหรับในปีนี้ผมจะบอกเลยว่าเกมที่ผมอยากเล่นมากๆเลยก็คือเกม Marvel Avengers ครับผมนี่เรียกได้ว่าซื้อเก็บไว้ทุกภาคเลยอะทุกคนตอนนี้ผมเข้ามาแล้วนะครับ มีตัวละคร หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า รู้สึกว่าจะมีเกิน ห้า ตัวนี้ด้วยนะทุกคนไปเล่น beta กันดีกว่า ตัวเต็มก็จะออกนะฮะเร็วๆนี้มี Easy มี Normal ครับ Normal แล้วกันมียากกว่านั้นกูไม่เอา <laughs> เอาแค่นี้พอ โอ้เปิดตัวอย่างอลังการนะครับ Square Enix
You know that old saying,
ชื่อนี้ ไว้ใจได้ครับ Final Fantasy อยู่แล้ว
never meet your heroes?
เอาละครับเราจะมาพบกับฮีโร่ของพวกเราครับ
Well,
Crystal Dynamics ด้วย
I did.
เป็นวัน แห่ง Avenger ครับผม
And it was awesome.
มาสุดยอดไปเลย
The Avengers were everything I imagined.
อ่า Avenger คือทุกสิ่งทุกอย่างที่เขานะครับจินตนาการครับผมทุกอย่างมีที่ฮีโร่เหล่านี้ โคตรซวยอย่างหนึ่งคือกูลืม
Thor,
เปิดซับ
Tony, check it out. At once.
Try to keep up.
เอาละเตรียมตัวไปลุย วิอย่าบอกว่านี่คือฉากตอนเล่นนะเนี่ย
You waiting?
Uh, yeah, obviously.
โอ้โหโคตรสุด
Figured I'd let you catch up.
มันเปิดซับตอนนี้ได้ไหมเดี๋ยว ขอลองเปิดดูหน่อยเพราะว่ามันฟังไม่ชัดเจนหูกราฟิกบอร์ดมี โฟร์ เค ด้วยเนี่ย ซับไตเติล อ๋อมันมีเปิดได้หลายแบบเอาเป็นแบบ Color แล้วกัน โฟร์ เค High Performance อ๋อใครเล่น พี เอส สี่ Pro นะครับมีโหมด โฟร์ เค ด้วยเราจัดที่โหมด โฟร์ เค ก็แล้วกันมันจะได้แบบละเอียดละเอียดดูสมจริงเหมือนดูหนังอยู่
Whoa!
เอาละไป ครับ
This just got a whole lot more interesting.
เว้ย
Let's make this quick.
อย่างนี้น่าสนใจรีบจบให้ไวไปเลยลุย
Where? See if you can clear a path on the bridge.
All right.
โอ้ยกระตุกกระตุกมาที่ทอครับตอนนี้
Go! We got
ลุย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 ไปครับโอ้โหพวกมันเพียบ เลย
We need backup!
เราต้องการกำลังเสริมด่วน นี่ไงกำลังเสริมผมคนเดียว ว้าวมา อารมณ์เหมือนกับว่ามา ต่อจาก
You are not worthy.
ทอใน God of War ครับ มาเลยพวกมาเลยพวก เข้ามาเลย เอ้ยให้หลบเหรออ๋อมีให้หลบครับมีโยกหลบโอ้โหจะสอนไปนักหนาวเนี่ยอยากหวดแหมนี่นี่
Tony,
อุ้ยชัว
what's your status?
มา Heavy Attack สามเหลี่ยม
There are mortals trapped. Lots of small, angry men.
ฝั่งนู้น มี lock on ด้วยฮะมามา อุ้ยปิ
Uh, I just caught a bus.
ว ปิวไปดิฮะมานี่ มาเลย
Maybe I should have had a bigger breakfast this morning.
อวดเว้ย
Thor,
เรียบร้อย
thanks for the assist.
โอ้ขอบคุณมากทอที่มา
We got civilians trapped behind those barricades.
ช่วย ตอนนี้มีประชากรนะครับติดอยู่ด้านหลัง barricade โอเค
Understood. Stay behind me. I will deal with them.
เดี๋ยวจัดการให้เอง
We got you, Thor.
ต้องยกใช่ไหมเนี่ย ต้องยกหรือพาอ๋อโหนครับโหนพาด ใช้สายฟ้าครับ
Be fun.
มาอันนี้น่าหนุกมากเล็งครับอ๋อปาค้อนได้ครับผมว้าวเย่ เรียกกลับมา
Who are we dealing with here?
แม่
They did not introduce themselves.
กลับมาก็โดนในตัวหลังด้วยครับผม
Hang on, those guns are shield issue.
สุดมันไปเลย
I'll get Commander Hill on the line.
อันนี้เก็บ ได้ไหมเนี่ย ไม่รู้ว่ะ อะไรไม่รู้ว่ะเดี๋ยวกูหวดพวกนี้ก่อนเมื่อ
Cap, they picked today for a reason. Agreed, Bruce.
เมื่อ ข้างหลัง
I'm staying with Chimera until we figure out what's going on.
อย่าเข้ามา ไป หวดไปข้างบนนี้ข้างบนนี้ต้องปาค้อนละมั้ง ปาครับปา วาบเข้าไปครับ เรียบร้อยไอ้หนูส่วนตรงนี้สงสัยต้องชาร์จหวด เรียบร้อยกูยังไม่ทันช่วยคนเลย โอ้กระหน่ำยิง โดนโดน โดนไปเบือก นี่ โอ้ยทอ
Stay down. Help is on the way.
ขอบคุณมากทอไม่เป็นไรจิบจิบจิบจอย มาลุยกันลุย ลุยเลยหวดเอ้ยด้านหลัง ด้านหลังจะเข้าครับมาเลยเออไม่เจ็บแล้วมันจะไม่มันครับบางทีเราต้องเจ็บตัวบ้างฮะ ปาค้อนไปครับ ดึงกลับมาครับโอ้โหโดนเลยครับ กระโดดตีครับตีตีเออเออเออตี มาดิมาเลยเออ จัดให้ชาร์จนี่ทุบเข้าไปหลังเข้าโอ้มาเต็ม
Whoa, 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 Thunder God, who said you could have all the fun?
มาเต็มอย่างนี้ ต้องชาร์จ เฮ้ยเฮ้ย ไอออนแมนมาโอ้โห ใจเพื่อน เปิด Fury ครับผม โอ้โหพลังแห่งสายฟ้าพิโรธ มาเลย พลัง
Gotta admit it, that was pretty impressive.
เทพต้องแบบนี้
Surprised?
เอามาดิ
Ooh, cocky.
นี่ตีเข้ามาเลยข้างหลังหัวยากระเด็นข้างบนนู้นมึง
I like that.
อะไรนักหนาวะ ฮะเรียบร้อยโอ้โห เดี๋ยวรถบรรทุกใครวะเนี่ย วิ่งมาอีกเติมครับ
Shields. Quick!
พวกชิวเหรอ ชิวเหรอหวดด้วยค้อน หวดด้วยค้อนชิวตีชิวแตกหมดแล้วมาเลย อ่าจัดไปครับอุ้ยโอ้มีปืนพลังขึ้นเสียงครับ เป็นจุดอ่อนของเราปะเนี่ยเรียบร้อยโอ้โหโว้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  อะไรอีกเนี่ย อุ้ยมี กองทัพอากาศด้วย
Not over, Doc!
สุดยอดเลยสงสัยต้องให้ไอรอนแมนลุยต่อ มา ต้องเจอครับบินกับบินครับผม ตี
Just got confirmation.
ตี ตี
A SHIELD convoy was hijacked this morning.
ตีโอ้สุด ยอด บินไป ดิ
This from one of Fury's morning briefs I never read?
ยิงครับยิงครับ มันมากเลยเพื่อน
Come on, Tony, those are important.
โอ้โห สุดยอดผิวไหว
Okay, whatever.
ปืนไม่มีการแบบ auto lock นะครับต้องยิงเองว่ะอ่ะยิงเข้าไป
Pulsar rocket.
โอ้โหหลายอารมณ์หลาย อารมณ์
Glad Fury kept all my best tech in one place.
ไอตัวนี้ ไม่พังเหรอเนี่ย กูยิงมันไม่ โดน
Those rockets are doing a lot of damage.
อู้
Yeah, I know.
ลงไป
I built the damn thing.
เอามาครับลุยกันต่อครับผม ข้างบนมาอีกเพียบ เสียดายไม่มีล็อกเป้าโอ้ เฮ้ย
Cap, we should secure the Terrigen crystal if that thing gets hit.
ทำไมบินไวจังวะเนี่ย มึงอย่าบินไว
Already on it.
กูยิง ยาก
Terrigen's heading down to the reactor chamber now.
เล่นจอยิ่งยากเข้าไปใหญ่นะตอนนี้บอกก่อนผมไม่ได้เล่นใน พี ซี นะฮะ พี ซี ยังไม่ออกครับเรียบร้อยครับผ่าไฟมาแล้วฮะ โอเค landing
Stay behind cover.
อยู่ข้างหลังไว้
All right, which one of you B-movie extras shot at me?
พวก อย่าโผล่ออก มา ใครอยากเจอ come on baby โฮนโฮน อาร์ หนึ่งครับ ปล่อยท่าครับ นี่ ยิงกลาดกลาด
Avengers, the Cadre is carrying plastic and shield prototype.
โอ้โห ดูความโหดของไอรอน แมน
Fury is tracking down the full manifest.
สุดยอดไปเลย ข้างบนจัดไป
How's the cat? Oh, tell Fury I really love being shot at with my own weapon.
ชาร์จได้ปะเนี่ย โอ้ ยชาร์จได้ด้วยโอ้ยอย่างสุด
We'll keep you updated, and Goose is fine.
อย่างสุดครับอย่างสุดนี่แน่มา
Ah, hey, didn't know you were listening to that part.
ยิง อัดเข้าไปโอเค ข้างบนอีกตัวนะฮะอือ
You'd think these idiots would be running away by now.
นี่ถ้า ใจดีเราต้องเล่น โหมด performance จะยิงง่าย
Can't shake the feeling we're playing catch-up.
ไปแล้ว บวก
There's something else going on.
บวกด้วยหมัดก็ได้ เฮ้ย Return to Combat โอ้ห้ามออก ห้ามออกนอก map โอ้ยแล้วมึงจะบินได้ทำไมเนี่ย ยิงเข้าไป อ๋อ ระบบ auto ก็มีเล็งครับ สามเหลี่ยมนี่ยิงได้เลย อ๋อ ให้มันยิงง่ายกว่านี่หว่า ถ้าให้มันยิงโดยการใช้สามเหลี่ยมมันยิงเอง ล็อกเป้าได้ด้วย เรียบร้อย อุ้ยอะไรออกมาอีกเนี่ย
All right, whose bright idea was it to outfit shield trucks with turrets?
หวยแล้วไง กู โอ้โห shield truck ครับ
Tony!
Oh, right. Mine.
มาเปิดยิงเลเซอร์ โอ้ย สุดยอดเลยว่ะท่าแม่งโคตรเท่มาก ชาร์จพลังครับตอนนี้ไอ้โอ้โอ้ย มันยิงสวนมาไวเกินไป ชาร์จไม่ทันว่ะเอาเรียบร้อย อีกหนึ่ง
What's going on down there, Tony?
จัดไป เสร็จ
Oh, nothing. Everything's just peachy.
เอาละทีนี้ได้ เวลาลุยกัน
Just hoping these guys don't have...
ต่อ อย่างนี้มันแน่โอ้โหว้าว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 รถถังยิงมาฮะตอนนี้
Take it back. They've got Pulsar tank.
ถอยก่อน มาเจอพลังเพลาใส่เข้าไปครับ ด้วยเลเซอร์ที่ หน้าอก
Cap, that ship's not ready for flight. Why is it moving?
ตอนนี้ยังไม่พร้อมที่จะออกบินนะครับ
Someone's initiated the security protocols.
สำหรับ
The Chimera's autopilot has taken over.
ยานของเรานะ ตอน นี้
You'll need backup. We're heading back.
อ่ะ เรากำลังกลับไป
Negative. Secure the bridge. Those weapons can't get into the city.
คุ้มกันสะพานเอาไว้ ด้วย
Copy that.
ได้รับ ทราบ
You're up, Bruce.
อุ้ยอย่าบอกนะบรูซจะลุย โอ้ The Hulk ก็ได้ มา น่าจะได้จัดฮีโร่ยาวๆ ไปแล้ว ผมมาโกรธได้ทุกที่ทุกเวลา เอ้ย มาคำรามโอ้ย เสียงคำราม ปานสายฟ้าฝ่า ฟ้า จับโอ้ ว้าวโอ้อุ้ยโอ้โอ้เย ว้าโอ้ The Hulk เขาไม่ชอบพูดเยอะไอ้ เน้นใส่อย่างเดียว ใส่อย่างเดียว อุ้ยใครตีอุ้ยด้านหลังวะเนี่ยเออ ว้า ว้า ไม่ได้เล่นเกมมันๆสะใจอย่างนี้มานานแล้วอุ้ยรถถัง รถถังนี้วิ่งใส่ มันต้องวิ่งใส่ แล้วก็จับเวียง เฮ้ยโอ้มันล็อกเป้าได้เหรอโอ้โยกเฮ้ยโอ้เฮ้ย มาแล้ว ไม่แน่อุ้ยอุ้ยแหลกบอกเลยว่าแหลกไป ฝ่าแหลกฮะ ลุยยาว ไปเลย นี่โอ้โห ไต่รถบรรทุกได้ด้วย ว้าวยาวไปกูยาวไป ยาวไปฮะโอ้โหเกมมันๆแบบนี้ต้องเล่นแล้วเดี๋ยวตัวเต็มมาจัดกันแน่นอนกดไลค์กันมาเลยทุกคน
Annoying little guys, aren't they?
สลัม
On my way.
ไอ้วูต่อเนื่องเป็น combo ได้ฮะมาเลยฮะ ชุดจอยมา มันมี multiplayer ด้วยนะครับเกมนี้มีหลายโหมดซื้อมาเล่นกันได้โอ้ยผมว่าคุ้มค่าว่ะโคตรมันเลยจ้า ว้าว วันนี้กูจะจัดได้ครบทั้งทีมอเวนเจอร์เลยไปเนี่ย อะไรฮะไม่เน้น
You know, I was thinking today was going to be where fan
แปลนะทุกคนบอกไว้ก่อนเน้นมันเออไป
Focus, Tony.
ลุยยาว มาแล้วปุ๊บโยกหลบวิ่ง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 มาครับโอ้โหต่อเนื่องมากยังกับดูหนังอะตอนนี้โอ้ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้แตกแตกโอ้โห
Avengers, talk to me.
Those tanks are doing a number on the bridge.
เร็วเร็วเร็ว ไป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 
It could fall if we don't take them out.
ดูครับ อยู่ข้างหน้านี่เต็ม เลยครับทุกคน
Hurry up, big guy. Can't take much more punishment.
มาแล้วมาแล้วโอ้ยเฮ้ยล่นอะไรวะเนี่ย <laughs> กดโดดไม่โดดหล่นไปเมื่อกี้นี่กลับมาอีกทีนึง
Hurry up, big guy. Can't take much more punishment.
เลือดเต็มเลยนะครับทุกคนมาไอ้แหละจัดไปไปครับอุ้ยพลังครับ อู้ยฝ่ามืออรหันต์ครับผม เรียบร้อยเลยระเบิดทุกสิ่งทุกอย่างได้ฮะ
Hulk, bringing in the Quinjet and we're landing.
โดดขึ้นมาเฮ้ยเฮ้ยข้างหน้าเร็วเร็วเร็วโอ้โหโยกหลบโยกหลบทันเฮ้ยไปไงถึงปะเนี่ยถึงพอดีอัพสแบด อุ้ยมา ตีหลีกไปอย่าขวาง ทีนี้แหละมึง จัดไปครับ เฮ้ยรับไปเละ โหเล่นฮักมันสุดแล้วผมว่า คำรามครับ
Inventions are dangerous, Stark.
โอ เค
Hey, those weapons were meant for the good guys.
ตอนนี้ สถานการณ์อยู่ในอันตรายครับ
Is that supposed to be a joke?
Not the time! Get your heads in the game!
เฮ้ย อย่ามัวแต่ทะเลาะกันอยู่ เข้ามาลุยกันต่อแม่เถียงกันอยู่ได้
Cap, what's going on over there?
เป็นไงบ้างทางนู้น
Not sure, Nat. Seems like the reactor's malfunctioning.
ไม่แน่ใจครับดูเหมือนกัมมันตรังสีจะมีปัญหาแล้วตอนนี้
I'm getting strange readings on the monitors, like we're being pulled to a heat signal in the bay.
แย่แล้วครับผมเฮ้ยหลบหลบหลบเร็วอู้กระเด็นครับ เว้ยเดี๋ยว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 คว้าไป ก่อน
Nat, it's going to this.
พวกนี้มันกำลังจะทำลายเมืองครับ
Repeat that, Cap. I'm having trouble hearing.
Nat, do you read?
ได้ยินไหมเนี่ยเน็ต เหมือนไม่ได้ยิน เอองั้นจัดเองกัปตันต่อ กัปตันนี่มีโล่อมตะนะฮะ สามารถที่จะป้องกันทุกอย่างได้อุ้ยท่าดูท่าดูท่าซะก่อน
All hands, the Chimera is under attack.
ตี มาเลย จัดไปตอนนี้เคเมล่าโดนจู่โจม
Evacuate the civilians.
ขนย้ายประชากรออกไปหมด
Go, go, go!
go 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 ทหารชุดใหม่มาครับ กด อาร์ สอง เพื่อบล็อกตีบล็อก ได้ข้างหลังหลังเข้า
Steve, do you read?
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนตอนนี้ไม่ว่างคุย
Nat? Nat!
แนท
Tarleton, are you there?
อยู่ที่นั่นหรือเปล่า ตอนนี้สัญญาณหาย
Problem!
กัปตันเรามีปัญหาแล้ว
They're trying to hijack the Chimera.
จัดไปลุยเองช่วยตัวเองเว้ย
I've never seen readings like these.
กูลุย อยู่โอ้โอ้โหตาย แล้วเหรอโอ้
I'll get to you as soon as I can.
โหว่าแล้วไม่ล็อกเป้า เหวี่ยงโล่นี่มาใครมาใครมาหวด มาอุ้ยมีอ้อมมาด้านหลังได้นี่มีโล่เหรอโล่เหรอเอะโล่กับโล่เจอกันมาเลยอุ้ยโอ้โหยิงพลังเผาได้โคตรพลิ้วเฮ้ยมองไม่เห็นอย่าติดกำแพงกูมองไม่เห็น จัดไปอือโอ้โหพลิ้ว พลิ้วฮะตอนนี้ตัวนี้เข้าไม่ถึงว่ะ ต้องปีนตีตี เว้ยเอ้ยขวาง กำแพงอยู่ได
Tarleton, I need an update.
้
The reactor won't stabilize.
โอเค ไปเรียบร้อยครับ ตอนนี้ reactor มัน
The Terrigen's molecular structure is breaking down into a gas.
ไม่ ทรงตัวแล้วครับมีปัญหาครับ
Something below is feeding energy into the reactor.
แย่แย่แย่
It's, it's extraordinary.
โอ้มีบางอย่างอยู่ ที่ตัวปล่อยจ่ายพลังงานของไอตัว reactor ครับก็เลยมี
Doc,
ปัญหา
I'll get back to you.
เอาละมา
The ship can't take much more of this.
เข้ามาเลย เดี๋ยวขอจัดพวกนี้ก่อน
Trying, I...
เออ โอเคข้างบนมาข้างบน นี่แน่โอ้โหลอนโล่ลอนโล่ได้
Tarleton! Avengers,
นี
do you read?
่ มีท่า สังหารด้วยสำหรับกัปตันข้างหลังหลังมาหลังมา
What's happening out there?
กัปตันมีท่าสังหารนะครับซ่อนแรม ครับเรียบร้อยครับอเวนเจอร์รายงาน
Avengers, report!
เล่นไปไปไปนี่ค่อนข้างยาก
Shepard!
โอเคเชฟเพลิร์ดนะมาเลย activate ท่าไม่ตาย โอ้ว้าว เป็นไงอเวนเจอร์
Avengers, if you can hear me, the convoy is transporting a highly lethal sonic disruptor bomb.
ถ้าได้ยินแล้ว ก็ตอนนี้ รถทำการไป ที่
Our enemies intend to detonate it within the city.
อ๋อไปปล่อยระเบิดแล้วเห รอ หัวแล้วไง มีรถสังหารครับ
We're going down.
เราล่วงแน่ตอน
I repeat, a sonic disruptor bomb.
นี้
Secure the asset at once.
เป็นแบบว่าการปล่อยคลื่นพลัง sonic อะทุกคนแรงมาก โอ้ยเอบูอยู่ไหนเนี่ย มือมา ที่ Black Widow ครับ
Sonic bomb?
sonic bomb
Are you kidding me?
ล้อเล่นหรือ เปล่าเนี่ย
Thought the U N outlawed those years ago.
Let's have a look, shall we?
โอ้โหเป็น เป็น bomb ที่แรงมากฮะ ต้องลุยเต็มที่ไป ลองดูสักครั้งหนึ่งว่าเราจะหยุดได้หรือเปล่านี่แหละรถคันนี้แหละทุกคน
Now that is an entrance.
โอ้ย เอาละนั่นทางเข้าครับต้องจัดตรงนี้เลยเพื่อไม่ให้มันเข้ามา ถ้ามันระเบิดได้รับรองเมืองเละ ใครมาวะเนี่ย เฮ้ย
Taskmaster.
Taskmaster กดรีโมทนะครับเปิดบอมนะฮะตอนนี้ sonic bomb กำลังเจาะครับ
We need to get that detonator.
ลงสู่สะพาน
That bomb goes off, it could liquefy everything within a ten-mile radius.
เราต้องไปเอารีโมทนะครับ
What are we waiting for?
แล้วรออะไรล่ะเว้ย ลุยดิวะโอ้โห ใครใครใครมา อุ้ยมันตัดสะพาน
Tony, Thor, the cables!
โทนี่ทอ สายไฟ
I'll handle the freaking jet.
เร็วเดี๋ยวฉันจัดการเอารีโมทเอง มาครับแบ็ควิโดต่อเลยครับ ว้าวพลิ้วอยู่แล้วไปดูในหนังแต่จะไม่พลิ้วว่าคนเล่นนี่ละเว้ยถ้ากูโดดหล่นแล้วก็ ความ มันหลุดแน่นอนเย้
Learned a few tricks since we last met.
ไปเมื่อขวาตัวมาได้แล้ว
Here's one.
แน่เหรออะแน่เหรอ ได้ข่าวว่าแน่ จัดไปดิเจ๋งปะล่ะ มาเลยมาเลย
Bridge is secure.
โอเค ฝากสะพานด้วยเดี๋ยวนี้จัดให้เองเออ เอาเลยเออหวดหวดหวด
Getting these strange seismic readings.
ชก หัวอย่างเดียวกูอะ ฟาดกูไอ้ โทนี่
Got it.
รถระวังโอเค โอ้โหโคตรมัน เปิดตัวแบบนี้เอาตังค์พี่ไปเลยเอาตังค์พี่ไป เออหิวหิวเหรอหิวตีนวัยรุ่นเหรอ กูจัดให้ วบได้แล้วนี่หว่า สวยงาม โอ้โห
You know, I was hoping to face you.
เอายังไม่ จบนี่หว่า รู้ไหมว่าอยากจะเจอเราอยู่พอดีได้
Funny, second
กูจัดให้ อ๋อยิงได้ยิงได้ยิงได้ครับโอ้โหแต่ยิงแล้วบล็อกครับ ต้องยิงข้างหลังหรือไงยิงขาได้ปะเนี่ย มันก็บล็อกอยู่ดี มันต้องมีวิธียิงอย่างอื่นบ้างดิเฮ้ยต้องรอจังหวะสวนมาข้างหลังปุ๊บโยกหลบแล้วยิงสวนทันที โอ้โหมันก็ยังไม่ค่อยโดน อืออ่าต้องเรื่อยๆมันเป็นบอสมันต้องนานหน่อย
So fast.
โอ้เยี่ยสวนดิเอาดิ เจอกันเจอกันลุยกันต่อตามเนื้อเรื่องฮะอุ้ยหนักไหม โอ้โหกระเด็น กระเด็นไปบึง ทีนี้แหละว่ากันยาว
Oh, did I break your little jetpack?
มาเดี๋ยว จะจัดการให้เจ็ตแพ็คพังพังเรียบร้อยแล้วนี่หว่า
Doesn't matter. I have this.
Hand it over!
มาทีนี้มึงเจอกัน หมัดต่อหมัดเฮ้ยทำอะไร ปุ๊บถอยมาก่อนเฮ้ยเล็งด้านนู้นเล็งด้านนู้นยิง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 ปุ๊บปุ๊บมา
Taking your usual notes?
อ๋อล็อกเป้าได้ต่อล็อกเป้าครับ
Oh, come on. The more I fight,
มา ยิงยิงยิง ยิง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 
the more you learn, right?
ถ้าต่อยอะ
It's called photographic reflex.
ต่อยเข้าปะโอ้ยต่อยเป็นร้อยจะยิงปืนอยู่ใหญ่หวดไปดิปุ๊บโอ้โหมันตีนสวนครับตีนสวนมา โอ้โห แรงอยู่แรงอยู่ปุ๊บ มาต้องสู้แบบจริงจังกันแล้วงานนี้งานนี้หน้ามันโอ้โหมันก็มีนี่หว่าเฮ้ยโอ้โหเฮ้ยถอยถอยถอย
Keep getting bigger. The entire western seaboard.
หมัดมันหนักกว่าเรา ต้องระวังให้ดี
Avengers are lost.
มามามา
You're interrupting.
มา
Cut off from your captain, you Avengers.
ดูเหมือนว่ามันเป็นสตันไหม
Hand over the detonator, and maybe I won't drop kick you off this bridge.
เออสีฟ้าเนี่ยโอ้โห เฮ้ย เฮ้ย ทำไมมันโหดจังวะเนี่ย เอออ๋อมันเป็นสตันจริงด้วย แต่ไม่รู้ว่าถ้าสตันจะได้อะไร
Your dance ends now!
เอาหมดเวลาเต้นแล้วอุ้ยระเบิด อย่างเงี้ย อาร์ สอง อ๋อมันแกร็บได้นี่หว่า โอเคครับมีท่าแกร็บครับผม มาครับมี จับเลยโอ้ยแรงเลยทีนี้แรงเลยครับแรงเลย
Must be frustrating, always one step behind.
อยู่ข้างหลังนี่ อือโอเค
You're after the Chimera, aren't you?
ไป
What are you gonna do?
อุ้ยมัน เกาะข้างบนไม่
Sell it to the highest bidder?
ได้อะเมื่อกี้
I'm after something much more valuable.
อะไร วะ
What's that?
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
I won't spoil the surprise.
อ๋อผมต้องหันหน้าไปทางนู้นด้วยนี่หว่าไปไม่งั้นมันไม่ไปว่ะโอเค มามันเลยทีนี้โอ๊ย เฮ้ยเฮ้ยหลบ โอ้โหหลายต่อ มันอัดหลายต่อว่ะอือ ถอยถอยถอย ถอยก่อนถอยก่อน มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอเค ไปหาหน่อยอือหุยใช้โล่ใช้โล่ มันใช้โล่มันใช้โล่เอาทีนึง แสดงว่าการจะพุ่งไปจับต้องรอจังหวะปาระเบิดอย่างเดียว อืออืออือเยื่อ ว้า มาถอย ไป ไปก็โดนโล่ตบไม่ได้ จนกว่าจะปาระเบิดนี่แหละรอบนี้แหละไปอืออุ้ยทำไมไม่ได้วะ เข้าไปใหม่โอ้โห หนักเนี่ยเตะมันเข้าไปเตะเข้าไป โอ้โหปาเหรอเข้าไปเข้าไปในวงเออโดนระเบิดตัว เอง
Still trying to piece it together?
มาพยายามจะตายไปพร้อมๆกันเหรอ
You giving up?
Not
ใช่ดิวะ
yeah. So,
มา
where has your investigation left you?
โอเค โอ้โห
You're not the brains behind this.
ไม่ ธรรมดานี่หว่า
And this smells like distraction. I'm done talking!
อย่ามัวแต่ชวนคุยอยู่มึงอะมา เปิดท่านี่ เปิดท่าครับตอนนี้ เฮ้อ
What's the matter? Don't like surprises?
เอา เห็นกูปะเนี่ยเห็นกูเปล่าเห็นเปล่าเซต เซต โดนโดน
Next time, take better notes.
รอบหน้านี่ทำการบ้านมาให้ดี เรียบร้อย โดนไปมึง รีโมทคืนขอคืน ต้องกดระบบนะครับก่อนที่มันจะทำงาน
Guess you saw that coming, huh?
อ่า
You think you've won?
เรียบร้อยคิดว่า ชนะไง
What the hell are you talking about?
พูดเรื่องอะไรของมึงฮะ
Look around, Romanoff. The world will remember this day.
ดู รอบๆโลกจะต้องจำวันนี้ ไปจนตาย
Day their heroes failed.
วันที่ฮีโร่ของเขาล้มเหลวป้าบพูดมาก <laughs> พูดมากหลับไปมึง แค่ กูเล่นครบทุกตัวยังว่าครบแล้วนี่หว่า เกิดอะไรขึ้นที่นี่เนี่ย ผมเหมือนมีการเปิดโลกปะเนี่ย เมืองกำลังจะล่มสลายครับกำลังจะพังพินาศ
Damn it, they played us.
โอ้โห
Steve, can you hear me? Get the hell out of there!
สตีฟได้ยินไหมเนี่ยออกมาเลยด่วนๆเบต้า
Screw this.
ไปครับ ต้องเข้าไปช่วย แอตติล่าก่อนโอ้โหเรียบร้อยระเบิดยานเราเละเลย ไม่ทัน no why ยานเละแล้วครับ โอเคสาวนี่รอดเว้ย เอาละครับทุกคน ครับก็สำหรับใน part นี้เราก็จะจบไปเท่านี้นะครับใครอยากดูเรื่องราวแบบจริงๆจังรอ
Five years ago, the Avengers paraded dangerous, untested technology causing damage on an unprecedented scale.
ดูตัวเต็มนะครับแล้วก็ฝากกดไล ค์กันด้วยครับยังไงก็เจอกันใหม่นะครับคลิปหน้า สำหรับ Marvel Avengers ครับ
Our beloved Captain America was killed during the attempted theft.
ผม สำหรับใน part นี้สวัสดีครับ